เอาละครับกลับมาสู่เบรกที่ 2 กับรายการ mLOVEscene ครับรายการสำหรับคนรักความบันเทิงในรูปแบบ unseen เดี๋ยวนี้อยู่กับคุณบอสพรพงศ์นักแสดงจากมันเปลี่ยวมาก
ครับผม
นะฮะไม่ต้องไปเขาใหญ่ก็เปลี่ยวได้นะครับอ่ะจะมาเล่น
ครับผม
wakeboard กันทีเราอยู่กันที่ไทยเวกพาร์คครับรังสิตคลอง6นะฮะที่นี่ก็เป็นที่ที่เล่น wakeboard แบบมาตรฐานเลยนะครับในฐานะที่พี่เคยมาแล้วพี่จะบอกเลยว่าสิ่งสำคัญที่นี่คือเขามีรถรับเรา
ครับผม
ถามว่าจำเป็นไหมกับกีฬาน้ำ
จำเป็นดิพี่
จำเป็นมาก เพราะว่า มันต้องล้มฮะ
ใช่ครับ
เล่นแรกๆต้องล้มถ้าโชคดีหน่อยล้มเลยข้างหน้าใกล้
ผมว่าแน่ๆเลยครับ
แต่ถ้าเกิดเราเล่นเป็นหน่อยล้มโค้งสอง ว่ายมาไกลหน่อยแต่ว่าที่นี่มีรถมารับคือว่ายแค่ถึงฝั่งแล้วรถจะส่งเราที่นี่ทำให้เราสบายไม่ต้องเดินทั้งหมดนะฮะ
ครับผม
เอาละครับต้องมารู้จักอุปกรณ์ก่อนนะครับอย่างแรกที่ต้องมีคือนี่ครับหมวกกันน็อก ใส่แบบนี้เรายังไม่เล่นไงเตรียมไว้ก่อนว่าเราเตรียมแล้วนะว่ายน้ำเป็นก็ต้องใส่เสื้อชูชีพ เราเตรียมไว้ก่อนจองไว้ก่อนเดี๋ยวคนแย่งเราหมดอย่างนี้
โอ้โหใช้ได้ฮะ
โอเคแน่นนะฮะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องมีเลยแผ่นนะ
แผ่นอะไรอ่ะ
ถ้าเราไม่มี wakeboard เราเล่นไม่ได้
อ๋อ
มีอยู่3แบบด้วยกันหลักๆถ้าเริ่มต้นนั่ง บอร์ดนั่งง่ายสุดนี่คือบอร์ดนั่งไว้สำหรับฝึกหัดนะฮะ มาหน่อยคือเป็นแผ่น wakeboard นี่คือแผ่น wakeboard ถือไว้ นี่คือ wakeboard เราเท้าสอดตรงนี้
อ๋อครับผม
แล้วก็มันจะเกาะกับเท้าเราไปเลยอย่าให้มันหลุดนะ
โอเคพี่
มันหลุดปั๊บเราจมไปนะเพราะว่านี่มันทำให้เราลอยนะฮะแบบต่อมาครับพอเริ่มเล่นได้แล้วมี2แบบให้เลือกนั่นคือนี่ครับทำไมสั้นกว่านี่คือ wake skate เป็นกระดาษทรายลองเอามือถูดู
โอ้โห
แสบไหมฮะ
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยนะครับ แผ่นเหมือนสเก็ตบอร์ดคือฝั่งหนึ่งเป็นกระดาษทรายฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบแผ่นปกติเรียบๆเอาไว้เวลาแบบว่าคนที่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดอยากเล่นแบบ
อืม
wakeboard ก็นี่ครับรวมกันเลย wake skate นะฮะใช้รองเท้าผ้าใบใส่ด้วยแล้วก็เล่น
พี่เคยลองป่ะ
ถ้าเล่น พี่เคยลองทุกอย่างแต่ไม่รอดสักอย่าง
โอ
วันนี้จะดูว่าบ้อสเนี่ยรอดหรือเปล่า
ได้ครับ
พร้อมไหมบอส
พร้อมแล้วครับ
พร้อมเล่นแล้วแต่พี่ไม่พร้อมให้บอสเล่นเพราะเดี๋ยวบอสไปเล่นปั๊บเฮ้ยเดี๋ยวตุ๊ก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 เดี๋ยวจำไม่ได้เรามาคุยกันก่อนดีกว่านะคุยเรื่องความรักกันก่อนคุยให้เสร็จก่อนค่อยลงน้ำทีเดียวในช่วง
อ่า โอเคครับ
Love Story คุณผู้ชมครับ เอาละครับคุยกับบอสต่อในช่วง Love Story นะครับคุยเรื่องความรักกันหน่อยนะฮะความรักแรกเป็นวัยรุ่นแบบนี้นะฮะในกระเป๋ามีแบบพวก
ครับผม
สิ่งยึดเหนี่ยวไหมใส่สร้อยพระใส่อะไรไหมมีไหมฮะ
มีครับผมที่เก็บไว้ตลอดเลยครับ
ขอดูหน่อยฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่เงินครับ
โอ้นี่นะผม
เงินไม่มีครับพี่มี100 เดียว
อันนี้รหัสนะฮะรหัส
0777ครับ
โอเคครับดีมาก
โอเคพี่เอาไปให้หมดเลยครับ
โอเคครับ
อันนี้ครับผู้ชม
บอส
เฮ้ยพี่ <laughs> อันนี้
ใครวะ
น้องผมครับ <laughs> เฮ้ยแต่พี่แต่ผมภูมิใจบัตรนี้มากเลยนะผมถ่ายที่คณะรัฐศาสตร์
เป็นพี่แจ้งหายแล้วพี่แจ้งหายแล้ว
ไม่คือพอดีบัตรเนี่ยมันจัดทำที่รัฐศาสตร์จุฬาครับแล้วคือผมใฝ่ฝันอยากเข้าคณะนี้ฮะแล้วก็เลยไปถ่ายที่
แล้วเราได้เล่นจุฬาไหม
เปล่าครับตอนนี้เรียนศิลปากรนะ
แต่
แต่ก็ชอบนะครับ
อ๋อคือได้ถ่ายคณะที่ชอบอ๋อต่อไปคือเราไม่ต้องเข้าที่เราชอบก็ได้เราไปถ่ายแบบประชาชนที่เราชอบ
ใช่ครับ
ถือว่าฟินแล้ว
ใช่ครับมันเป็นจังหวะพอดีด้วยครับผมก็เลยเอ้ย
ทำไมที่รัฐศาสตร์มีถ่ายแบบประชาชนด้วยเหรอ
ใช่ครับพอดีวันนั้นเขารับทำบัตรประชาชนพอดีผมก็เลยทำดูแล้วคือถ่ายได้หลายรอบแล้วก็แอบยิ้มได้นิดนึงด้วยครับ
อันนี้คือบอสยิ้มแล้วใช่ไหมบอส
<laughs> เขาไม่ให้ยิ้มมากพี่บัตรประชาชนนะผมก็แอบนิดๆหน่อยๆอะมุมปาก
ไหนลองทำหน้าแบบตามบัตรเลยตอนเหมือนตอนถ่ายความรู้สึกเหมือนได้เข้ารัฐศาสตร์แล้ว นี่คือบอสภูมิใจแล้วสุดๆแล้ว
นี่คือภูมิใจแล้วนะครับ ใช่ครับผม
ดีตรงนี้นะครับบอสโอเค เดี๋ยวบอสเซ็นสำเนาถูกต้องด้วย
<laughs> พี่เก็บไปด้วยใช่ไหมโอเคครับ
พี่เอาไปรับเช็ค ใช่ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ครับผม
พระแม่มาลีนะฮะนี่เรานับถือคริสต์ป่ะไม่ใช่แต่เรียนโรงเรียนคริสต์
ไม่ใช่ครับพุทธ ใช่ครับผมก็เลย
เรียนที่ไหนฮะตอน
เรียนเซนต์คาเบรียลครับ
เซนต์คาเบรียล
ใช่ครับครับผม
นะครับแล้วพระแม่มาลีนี่คือที่โรงเรียนให้ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเป็นพิธีแบบสถาปนาแบบสร้างตึกใหม่อะไรเงี้ยแล้วคือเขาก็ทำไว้แล้วก็แจกปลุกเสกอะไรเงี้ย
ครับ ความศักดิ์สิทธิ์ที่ได้พบจากรูปพระแม่
เขาจะช่วยเอนทานคือเครียดมากเลยครับแล้วก็เวลามีปัญหาก็ไปไหว้พระแม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกครั้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับอย่างเช่นข้อสอบพวกนี้มาถึงพระแม่ กอหรือขอพระแม่ กอไก่พระแม่โอเคพระแม่กอไก่อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ เฮ้ยไม่ใช่พี่ถ้าอย่างนั้นก็คือผมคงไปขอทุกวันแล้ว
ไม่ใช่คือพระแม่จะช่วยเรื่องของแบบว่า
ปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ดิวไม่ได้ก็จะช่วยให้คลี่คลายแบบว่าเรียกว่าเป็นการติดต่องานสะดวกขึ้นอย่างนี้นะฮะพระแม่ก็ถือว่าอยู่ในใจเลยนะฮะแต่ว่าอยู่ในใจมีที่ว่างอีกตั้ง3ห้องหัวใจเรามี4ห้องอีก3ห้องมีสาวเข้ามาแล้วหรือยังครับ
อ่า ตอนนี้โสดครับโสดสนิทเลยครับ
โสด ทำไมอ่ะ
ว่างครับ
หรือความรักเป็นตัวถ่วงในชีวิต
เฮ้ยไม่ทวงพี่ผมอาจจะเป็นตัวถ่วงคนอื่นก็ได้นะ <laughs>
อ้าวเหรอแล้วไงฮะทำไมเราไม่มีแฟนตอนนี้
คือเรียนเยอะครับพี่แล้วก็เหมือนช่วงนี้ก็วางแผนว่าเก็บคะแนนเรียนต่อด้วยครับก็คือมันยุ่งมากแล้วงานอีกผมก็ยิ่งไม่มีเวลาเข้าไปอีกครับ
ไอ้ยะ งานเยอะอย่างนี้เลยไม่มีเวลาให้เดี๋ยวสอบอะไรนะไอ้แท็บอะไรนะ
เฮ้ยไม่มีแล้วพี่เขายกเลิกไปแล้ว
ไม่มียกเลิกไปแล้วโหโชคดีมากพี่ไม่ต้องไปสอบไม่มีแบบนี้สาวๆที่อยากจะเข้ามาอยู่กับบอสได้เดินข้างทางกันด้วยทุกวันนี้เนี่ยอยากได้คนสไตล์ไหนครับ
ใช่ครับดีใจมากเลยครับ จริงๆอ่ะถ้าอยากได้คะแนนพิเศษต้องผิวแทนตัวเล็กครับ
ผิวแทนตัวเล็กเพียบเลยแต่ตัวใหญ่ว่ะแถวนี้สงสัยฝรั่งล้วนเลย
ดูมันจะดู healthy หน่อยอะพี่แบบฝรั่งผิวแทนอะไรเงี้ยเฮ้ย
ผิวแทนตัวเล็กๆเอาเป็นดาราสักคนที่เราแบบว่าใช่เลยคนเนี้ย
ผมปลื้มพี่เต้ยครับเต้ยจรินพร
เต้ยจรินไม่ดำเลยนะขาวจั๊ว
ใช่ครับก็คือก็คะแนนพิเศษไงพี่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบอื่นไม่ชอบ
อ๋อได้คะแนนพิเศษนั่นคือแบบว่าเหมือนกับมีโควต้าบ้านใกล้เอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบทั่วๆไป
ใช่ใช่ ทั่วๆไปอ๋อก็ขาวหมวยตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้เลยแต่ถ้าเกิดผิวแทนแล้วก็มีกล้ามจะชอบมากถ้ามีไตรเซปหน่อยแล้วก็มี
มีกล้าม เออกล้ามแบบไหนพี่
เอาผู้หญิงมีซิกแพคเนี้ย
อ๋อถ้าแบบเออ firm firm อย่างเงี้ยโอเคครับแต่ถ้าย้วยๆนี่ก็ไม่เอานะ
ไม่เอาเลยเหรอคือถ้าสะบัดมาตึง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 
แบบเซลลูไลท์อะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อคือสมมติว่าบอสเดินไปถึงดูปั๊บเฮ้ยค้ำเปล่า ค้ำเหรอแป๊บนึงนะเธอ โอ้ยเหนียงเยอะแมวนี่ยังไม่เจอทุกวันนี้เคยเจอไหมฮะเคยแบบได้เจอสเปคเรา
ก็ที่ผ่านมาก็สเปคก็ยังที่เคยคุยมาสเปคก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่นะ
ใช่หมดเลย ยังไม่ค่อยตรงเหรอยังไม่ได้สเปคเหรอยังไม่ตรงรุ่นนะฮะก็เลย
ครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ
ขอไว้เดี๋ยววันนี้ดูอยู่ทางบ้านครับใครที่ตรงกับสเปคบอสนะฮะเด็กเรียน วิทยาศาสตร์การกีฬานะฮะเด็กพละศึกษาทั้งหลายนะฮะเตรียมเข้ามาหาบอสได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้คณะอื่นก็ healthy อะพี่
healthy หมดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับอ่ะมาที่เรื่องหนังกันบ้างอยู่ช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงครับ หนังที่ชอบที่ใช่เลยนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องเป็นเรื่องมันเปลี่ยวมาก
เปลี่ยวมากครับผม
เรื่องนี้ยังไงฮะ
มันเป็นหนังสำหรับคนที่เปลี่ยวมากๆเนี่ยครับก็คือมาดูก็คือมันจะเป็นหนังผีที่เขาเรียกว่าไงพี่มันเป็นหนังที่ตีแผ่ความเปลี่ยวของคนอ่ะพี่ว่าแบบก็คือแบบอยู่คนเดียวแล้วมันก็เห็นอะไรมันก็กลัวไปหมดอะพี่
มันเปลี่ยวมากเรื่องนี้บอสรับบทเป็น
เป็นบอสเนี่ยแหละครับ
บอสเล่นเป็นบอส
ใช่ครับ
บอสเล่นเป็นตัวเอง
<laughs>
เฮ้ย
ใช่ครับพี่ก็คือเล่นแสดงความเปลี่ยวอะพี่คือผมไม่พูดนะแต่คนดู
ทั้งเรื่องบอสไม่พูดอะไรเลย
ไม่ต้องพูดพี่ดูจากการกระทำครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องเล่นกับตัวเองแบบไม่พูดในเรื่องมาเลย บอสจะเป็นคนที่เปลี่ยวไอ้แว่นนี่ตั้งใจจะเสียบเราเราเปลี่ยวมากอยู่คนเดียว
ผมก็
เรากลัวแว่น
อะไรอย่างเงี้ยพี่แต่คือในหนังมันไม่มีนะพี่ฉากเนี่ยคือในหนังมันก็จะแบบคือผมแสดงอาการเปลี่ยวทางหน้าตาคือ acting ทั้งหมดอะพี่คือใช้ร่างกายทั้งตัวในการแสดงมากกว่า
ไม่พูดเลย
ภาษา ใช่ครับ
มีสักคำไหมในเรื่อง
ไม่มีนะพี่ ก็คือการกระทำมันสำคัญกว่าการพูดป่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นก็คือ
การตำของเรา
ถ้าเราสื่อได้อย่างเงี้ยคนดูก็จะแบบ
เก็ตแล้วว่าใช่ไม่มีภาพข้างล่างไม่มี
ใช่ ไม่มีอะก็คือ
ลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนในภาพในบอสเห็นอะไร
เห็นผีครับเหมือนผีอะกำลัง
ผีตัวไหนฮะ
ผีกำลังพายเรือมาอยู่ครับ
ผีกำลังพายเรือผ่านบอสมาเป็นคนอื่นอ้าผี
ไม่พี่แต่คือตอนนั้นเหมือนบอสติดอยู่ในหน้าต่างอะไรเงี้ยฮะแล้วคือเหมือนบอสอะยื่นหน้าไปดูแล้วทีเนี้ยมันก็ติด
เป็นบอส
พอติดเสร็จบอสก็แบบ ทำหน้าแบบจะเอาออกไปอะพี่แล้วก็
คือติดคอด้วยผีอยู่ข้างหน้าด้วย
คือผีมันพายเรือบนพื้นมาเลยอะ
ผีพายเนี่ยอย่างเงี้ย
เออผีพายก็ได้พี่
ผีพายนะ
มันมีหลาย step พี่แต่ก็ต้องไปติดตามดีกว่าครับถ้าบอกหมดก็ไม่หนุกนะครับ
ต้องไปติดตามดูว่าหลังเรื่องนี้ ชอบดูบอสแต่ไม่ได้ยินเสียงบอสนะครับบอสไม่พูดเพราะคุณแม่ขอไว้ให้ชวนคุณผู้ชมครับเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยเผื่อคนญี่ปุ่นอยากมาดูหนังเรื่องนั้นเปลี่ยวมากฟังภาษาไทยไม่เข้าใจไม่เป็นไรเพราะว่าทั้งเรื่องบอสไม่พูดเลย คนชาติไหนดูเท่ากัน
こんにちは。はじめまして。私はボスです。私はมันเปลี่ยวมากという映画の主演者です。どれだけ変なのか、どれだけ面白いのかは、6月12日に
เฮ้ย
映画館
เนี่ย
で
เนี่ยคิมูจิเนี่ย
เฮ้ยคิมุจิ
คิมูจิเนี่ยดีมากครับโอ้โหดูเรื่องนี้คิมูจิแน่นอนแต่บอสครับเมื่อกี้แปลว่าอะไรพี่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ก็คือ ผมชื่อบอสครับยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ ผมเป็นนักแสดงของเรื่องมันเปลี่ยวมาก มันจะแปลกแล้วก็น่าสนุกขนาดไหนก็ไปติดตามชมครับ 12 มิถุนายนนี้ครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
เบรกหน้าคุณผู้ชมครับ เราจะให้บอสนะฮะคิมูจิกับน้ำครับ นี่เลย ประเด็นคือเบรกหน้าบอสห้ามพูด บอสจะให้ใครช่วยอะไรแสดงหน้าตาเอาอย่างเดียว เพราะเป็นคอนเซปต์หนังของเรานะฮะ
โอเคได้
เบรกหน้าเจอกันครับกับ mLOVEscene และบอสในเวอร์ชันเปียกๆครับ いくぞ
ไฟต่อ
ไป